ต้อนรับสู่ห้องโหราลบนะคะเรื่องราวนี้ก็มาดูว่าคนคนนั้นเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเนาะ ตัวเขาเองนั้นก็อยากจะเข้ามา เรียกว่ายังรู้สึกกับความเจ็บปวดในความร้าวรานกับความไม่สมรักกับความที่ hurt มาอกหักมาเนาะ ยังมีเรื่องของการเยียวยาหัวใจฮิวใจแต่ก็กำลังคบหากำลังเยียวยากำลังเข้ามาพูดคุยกับคุณเหมือนกันเหมือนเป็นเรียกว่าเป็นดวงโชคชะตานำพามาเกี่ยวเนื่องกันในสมัยเก่าแก่ที่ยังมีอดีตมีความฝังใจมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็เลยไม่รู้จะปรึกษาเยียวยาใครก็เลยนึกถึงคุณนะมีความระลึกคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะในกล้อง2โอเป็นไพ่แห่ง ชะตากรรมเวรกรรมเลยคู่เวรคู่กรรมนะฮะ คิดถึงสิสามเหรียญเกิดขึ้นนะฮะเป็นดวงชะตานำพามาเทพเทวดานำพาให้คุณได้เรียกว่ามีความเขาก็เรียกว่า ระลึกถึงคุณเสมอแม้เขาจะมี เรียกว่างานการเยอะแยะอะไรก็มีคุยห่างกันอะไรไม่ได้เจอกันนะแต่ความคิดระลึกถึงคุณมีจับจิตจับใจเสมอนะแม้จะอยู่ห่างกันไกลนะต่างคนต่างทำงานแต่ก็มีคุณอยู่ในใจเสมอนะคิดถึงอยู่นะคะ The Lover อ้าวเงี้ย เขามีทางเลือกเนี่ยเขามีทางเลือก เขาไม่ได้เรียกว่าคิดถึงคุณแค่คนเดียวเขาคุยเขาคิดถึงกับคนอื่นด้วยนะ นะคะในเรียกว่าเป็น ความรักความคิดถึงกันที่ต่างแดนเหมือนกันแต่ทางนู้นเขาก็คบหาดูใจคนอื่นอยู่เหมือนกันเนาะทำใจนะคะ นะคะสองรักสองใจนะ มาดูกองสี่ จะสไตล์แบบว่า บ้างานมากคนนั้นอะภาระหน้าที่งานการเยอะแยะไปหมดสังคมเยอะมากนะจนแบบว่าไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรเลยนะไม่คิดถึงกันเลยเอาแต่งาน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 อย่างเดียวเอางานมานำหน้าเลยนะ นะคะ